บทขยี้กลับคืนสู่สนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกยับใส่สุโขทัยในไทยลีกขณะที่ท่านประธานสโมสรเนวินชิดชอบมั่นใจ top form แบบนี้ต่อเนื่องคว้าแชมป์สิบสมัยลุย เอ ซี แอล Champions League Elite สัปดาห์หน้าทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามหลังเกมการแข่งขันนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยลงสนามก่อนเพื่อนเลยนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวจะมีโปรแกรมการแข่งขัน เอ ซี แอล Champions League Elite แหละครับก็จะเตะกันต่อนะครับต้องบอกว่าก็มีการเตรียมตัวก่อนที่จะเจอกับยอดทีมจากเจลีกคาวาซากิฟอนตาเร่นั่นเองนะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูหลังเกมเกมนี้ก่อนนะครับวันนี้ก็จัดตัวแบบโอ้โหจัดเต็มอยู่แล้วนะครับผู้รักษาประตูนิวเอเทริชกองหลังเนี่ยเป็นสัสลักษ์ดูเกาคิมมินฮยอกนะครับและวันนี้นะครับบุรีรัมย์เนี่ยส่งดาวรุ่งอย่างเสกสรรราตรีนะครับที่เพิ่งจะยิงในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่มาเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงเลยครับธีราทรบุญมาทันลูคัสคริสปิมพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลดิออนคูครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นสุภชัยใจเด็ดกับบิสโซลี่ขณะที่สุโขทัยครับนี่ฮะก็มาแบบตัวหลักๆของพวกเขานะครับกิติพันธ์นะครับแสนสุขผู้รักษาประตูสลิงคานทีมชาติไทยครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นทัศนพงษ์หมวดดารักษ์นะครับกับเลอสันเทียมราชนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยเป็นทางด้านของฟอนนาซารีนะครับอวิชาบเดมหมานครับบาโจ้ครับแล้วก็สีโรจน์ฉัตรทองที่มีลุ้นอยู่ในช่วง เอ เอฟ เอฟ ชิงแชมป์อาเซียนนั่นเองนะครับเกมนี้ครับเริ่มมาครับบุรีรัมย์เนี่ยช่วงสิบนาทีแรกต้องบอกว่าโอ้โหครองเกมแบบครองแล้วครองอีกนะครับแล้วสุโขทัยเนี่ยเล่นรับลึกนะครับเน้นรัดกุมครับพยายามไม่เสียตำแหน่งอยู่ในพื้นที่ที่ควบคุมได้ให้บุรีรัมย์เนี่ยเล่นยากนะครับแล้วดูสิครับแนวรับของสุโขทัยแล้วก็ตรงกลางเนี่ยพยายามไม่แตกนะฮะอยู่ใกล้ๆกันนะครับบีบพื้นที่หรือว่าคอมแพคเนี่ยแหละเล่นให้มันแน่นที่สุดยากที่สุดนะครับมันก็เลยหาโอกาสเนี่ยทำเกมยากแต่บุรีรัมย์ก็เลยต้องวางหลังลายบ้างนะครับแต่ถ้ารับลึกอีกมันก็ไม่ได้อีกนะครับหรือพยายามจะทำชิ่งเนี่ยเจาะยากบุรีรัมย์ก็เลยคลองไปคลองมา passing ไป passing มาแต่ว่าสังเกตได้ในช่วงแรกของเกมอะ speed มันช้านิดนึงอ่ะจะมีแต่บุรีรัมย์อ่ะจะเร่งเปลี่ยนจังหวะไปแต่ละทีแต่ละทีก็ต้องเลี้ยงเอาใช้ความสามารถเฉพาะตัวแต่ทำได้ดีอยู่นะเออนาทีที่สิบสองครับเป็นคริสปิมเนี่ยมีจังหวะเนี่ยได้ยิงแถวสองนะครับตรงบริเวณกรอบเขตโทษเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้เนี่ยทำได้ดีเหมือนกันนะฮะเจาะไม่ได้ก็เอาแถวสองเอาละกันนะครับลูคัสคริสปิมยิงมาตรงนี้เนี่ยแต่ว่าเหินข้ามคานออกไปนะครับแหมเป็นจังหวะลองนะครับในครั้งแรกๆหลังจากนั้นมาครับเกมของบุรีรัมย์ก็ไปต่อแล้วมีจังหวะผิดพลาดแล้วครับกิติพันธ์จ่ายพลาดนะครับผู้รักษาประตูของสุโขทัยเนี่ยครับกิติพันธ์แสนสุขเนี่ยโอ้โหเขายืนกันอยู่นั้นเต็มๆเลยนะครับเนี่ยผู้เล่นของบุรีรัมย์ยืนอยู่ไปจ่ายแหวกและยืนสองคนเนี่ยจะให้กับผู้เล่นของสุโขทัยโอ้โหแหวกขนาดนี้ มีแน่ครับความผิดพลาดเนี่ยเปอร์เซ็นต์การเกิดเนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็ผิดพลาดจริงๆครับเป็นเสกสรรครับที่ตัดบอลได้ให้กับลูคัสคริสปิมครับโอ้โหงานงอกเลยมันโล่งชนิดที่ว่าหลุดเดี่ยวนะครับแล้วหันหน้ามาแกพลิกมาจ้าเอ๋จ้าเอ๋ดิจ้าเอ๋จุดโทษตบลงไปแบบนี้ไม่ดราม่าแน่นอนครับโอ้โหคว้าขาซะขนาดนี้คือชัดแล้วชัดอีกนะครับจังหวะนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับสภาพนะฮะจุดโทษครับแล้วก็เป็นทางด้านของลูคัสคริสปิมครับที่รับหน้าที่สังหารเข้าไปบุรีรัมย์นำ หนึ่งศูนย์ ครับตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับหลังจากนั้นครับ ไปต่อครับบุรีรัมย์มาอย่างต่อเนื่องเลยบิโซลี่ให้กับคริสปิมตรงกลางไม่มี การกดดันในแผงมิดฟิลด์ไม่มีการบีบไม่มีการ pressing เลยเนี่ยสุโขทัยไปรับลึกอย่างเดียวรอให้เขาบุกก็รอโดนนะครับดีครับจังหวะนี้สัสลักยิงไกลแล้วแบบไม่ดีพอครับเหินข้ามคานออกไปไหนไม่รู้ครับก็คือไม่มีใครกดดันนะครับมีพื้นที่เขาก็ยิงกันดีฮะไม่เดินหานี่ก็เป็นปัญหาเลยเกมนี้สุโขทัยเหมือนขามันตายไปแล้วนะเออแล้วก็นาทีที่สามสิบแปดครับปล่อยให้เสกสรรเนี่ยเลี้ยงมาคนเดียวตรงนี้เนี่ยอยู่กันหลายคนแล้วครับแต่ไม่มีใครเข้านะครับมีแต่ประคองวิ่งประคองประคองมานะครับไม่ตัดเกมด้วยก็เลยเป็นโอกาสของเสกสรรได้ยิงครับลูกนี้เกือบเข้าอ่ะโอ้โหนี่เตือนไม่รู้จะเตือนยังไงและยิงหลายทีแล้วครับสุโขทัยก็ยังไม่ตื่นจากภวังค์ครับนาทีที่สามสิบเก้าได้ยิงไกลอีกทีนึงครับต่อเนื่องเลยเสกสรรดีไม่ตรงกรอบอย่างนั้นครับก็เข้าอีกนะนะได้ลุ้นเลยนะฮะดีไม่ตรงกรอบแต่ว่ากิติพันธ์เนี่ยวันนี้ถือว่ามีจังหวะปิดมุมเซฟอะไรอย่างเงี้ยดีนะเออแล้วก็ตรงนี้ครับนาทีที่สี่สิบห้าให้สุประชัยเนี่ยเลี้ยงแบบอิสระเสรีเลยครับตัดขวาออกซ้ายเลี้ยงเข้าในแล้วยิงโอ้โหติดเซฟคือเป็นอย่างนี้ทั้งเกมครึ่งแรกเนี่ยนะครับดีครับโดนอยู่ลูกเดียวครับจบครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ แต่พอมาดูสถิติก็ช็อกเหมือนกันนะครองบอลบุรีรัมย์เนี่ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบแปด นะครับเผลอๆเนี่ยมากกว่านี้ด้วยนะครับ Goal Attempt สิบสี่ ครั้งต่อศูนย์ Shot on Goal หรือยิงตรงกรอบ สี่ต่อศูนย์ Off Target ยิงไม่ตรง เจ็ดต่อศูนย์ นะครับ Shot Block สามต่อศูนย์ นะครับ Corner สิบเอ็ดต่อศูนย์ บ้าไหมครับเหมือนว่าอันนี้ก็ต้องพูดนะว่าเฮ้ยสุโขทัยไปไหนเหมือนบุรีรัมย์เล่นกับใครเนี่ยมันศูนย์หมดเลยนะฝั่งนั้นไม่มีสถิติเลยนั่นเองครับจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังครับกลับมาต่อเนี่ยนาทีที่สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเนี่ยครับโอ้โหลูกนี้สัสลักษณ์ให้มาสั้นๆกับคริสปิมแล้วอย่างที่บอกสุโขทัยก็ยังไม่ไม่แบบไม่สามารถที่จะ press หรือบีบบุรีรัมย์ได้เลยนะกลายเป็นคริสปิมครับแตะหลบนิดนึงแล้วแกยิงชนคานโอ้โห หาประตูอยู่เหมือนกันเกมนี้โอ้โหแล้วยิงดีด้วยโค้งแบบบอลฮุกเลยกิติพันธ์นิดยืนอยู่เหมือนจะออกมาเยอะไปนิดนึงนะฮะก็คือแบบเกือบไปเหมือนกันถ้าเขาฮุกอีกนิดนึงเนี่ยเสียประตูเลยนะฮะแต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะในการยิงลูกนี้ไม่รู้โดนมือหรือเปล่าแต่ที่สำคัญเนี่ยโดนคานเด้งออกไปด้วยนั่นเองนะครับโอ้โหเสียวสุดๆไปเลยนั่นเองครับจังหวะนี้หลังจากนั้นครับมาเป็นสุโขทัยครับที่ได้ลองยิงบ้างจากจังหวะที่บาสโจ้เนี่ยเอาบอลลงนะครับแล้วพยายามกระชากโยกหลบนะครับแล้วก็หลอกตัดเข้าในเนี่ยทางด้านของดูเกาแล้วผ่านได้ด้วยนะครับแล้วมีโอกาสจะได้ยิงนะครับแล้วก็ยิงแต่ว่าหักข้อเยอะไปนิดนึงครับนิวเอเทริตเนี่ยก็เลยไม่ได้ออกแรงนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มที่จะได้จบบ้างแล้วทางด้านของสุโขทัยอย่างนั้นเนี่ยเหมือนบุรีรัมย์มาเล่นอยู่ทีมเดียวจริงๆครับไม่ได้บุกเลยฮะถัดมาเนี่ยต้องบอกว่าสุโขทัยมีความพยายามเลยนะฮะจะหาประตูตีเสมอให้ได้ครับจากจังหวะนี้เลยโยนมาตั้งแต่กลางสนามเนี่ยนะครับโอ้โหแล้วต้องบอกครับใช้ความสูงใหญ่เนี่ยของผู้เล่นในแนวรุกเนี่ยให้เกิดประโยชน์จริงๆหม่งชงมาให้กับบาโจ้เนี่ยยิงเกือบเข้าดีว่านิวเอเทริชเนี่ยเซฟไว้ได้นะครับมาตั้งแต่สุรวิทย์โลกาวิทย์แล้วนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของฟอนาซารีเนี่ยที่ย้อนกลับมาให้กับบาโจ้แล้วยิงเข้าไปโอ้โหมาไม่เยอะแต่เหมือนเกือบจะได้แหละครับบาโจ้เองนี่ก็แหมแยกเขี้ยวเลยนะว่าทำไมไม่เข้าครับและช่วงท้ายเกมครับธนกิจโชติเมืองปากเนี่ยลงมาโอ้โหต้องบอกว่าโดดเด่นเลยครับจังหวะนี้เนี่ยลากขึ้นไปทางด้านขวานะฮะแล้วเพิ่งลงมาสำรองเนี่ยแล้วเปิดเข้ามาแล้วเป็นบิโซลี่ครับโอ้โหยิงเข้าไปครับประตูที่เก้าครับและยิงในบ้านสี่นัดติดเนี่ยครับโอ้โหต้องชมทั้งคนให้และคนยิงเลยครับว่าสุดยอดทั้งคู่เลยครับธนกิจอายุ สิบแปด ปีแอสซิสต์อีกแล้วให้กับบุรีรัมย์ครับทิ้งห่างสุโขทัยแบบนี้ก็ต้องบอกว่าสุโขทัยจริงๆครับสำหรับบุรีรัมย์สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็จบเกมเป็นบุรีรัมย์คว้าสามแต้มไปได้ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้ครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ มาแล้วทริป วี ไอ พี สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีเที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษและเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอนกินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนพร้อมออกเดินทาง หกถึงสิบสี่ มีนาคม หกแปด สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด